สวัสดีค่ะเด็กทุกคน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นห้องเกรด1/2ห้องเราเองวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดก่อนอื่น ที่เราจะทำแบบฝึกหัดมันเป็นเรื่องเดิมดังนั้นเราต้องทบทวนก่อน ก็คือเรื่องมนุษย์กับสิ่งต่างๆรอบตัว จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนไปแล้ว มนุษย์กับสิ่งต่างๆรอบตัว คุณครูบุ๋มสอนไปแล้วว่าถ้าเราสังเกตสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเรานะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมลูก และธรรมชาตินั้นแต่ละท้องถิ่นมันก็จะมีลักษณะหรือสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันเหมือนเราอยู่คนละที่เห็นไหมลูก สิ่งแวดล้อมก็จะต่างกัน เหมือนเราอยู่บนภูเขาเราก็จะเห็นต้นไม้เยอะ เราอยู่ทะเลเราก็จะเห็นแต่อะไร เห็นแต่ทราย เห็นแต่น้ำเห็นไหมลูก นั่นคือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติแล้วก็มันแตกต่างกัน เช่น บางท้องถิ่นเป็นที่ราบเห็นไหมลูกเราก็จะมองเห็นเป็นที่ราบ บางท้องถิ่นเราเห็นเป็นภูเขาเหมือนเราไปอยู่ภาคเหนือใช่ไหมลูก บางท้องถิ่นก็ติดทะเลใช่ไหมลูก บางท้องถิ่นก็มีฝนตกชุกเลยเช่นภาคใต้ของเราใช่ไหมลูก บางท้องถิ่นก็มีสภาพที่อากาศมันร้อน บางท้องถิ่นก็มีอะไรลมโกรกเยอะมากเลย สิ่งเหล่านี้ก็ล้วน มีผลต่อความเป็นอยู่ของคนเรานั่นคือสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ก็จะมีด้านที่อยู่อาศัย คุณครูบุ๋มสอนไปแล้วว่า คนเราจะมักตั้งที่อยู่อาศัยก็คือมักสร้างบ้านใกล้แหล่งชุมชน มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกใช่ลูก สามารถปลูกสร้างบ้านได้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพอากาศแต่ละท้องถิ่นนั้น เช่นถ้าสมมุติเราอยู่ภาคใต้ ภาคใต้จะมี2ฤดู ฤดูฝนกับฤดูร้อน ดังนั้นเราก็ต้องสร้างบ้านให้เข้ากับอะไร สภาพอากาศที่เราอยู่ใช่ไหมลูก นั่นคือด้านที่อยู่อาศัย มนุษย์ก็จะปรับเปลี่ยนเหมือนกัน นั่นคือมนุษย์ปรับเปลี่ยนสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อม เราจะไปปรับสิ่งแวดล้อมเข้ากับเราได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งแวดล้อม และด้านการแต่งกายนะก็จะต้องแต่งกายตามสภาพอากาศ อากาศหนาวก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ ให้ความอบอุ่น อากาศร้อนก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มันระบายความร้อนได้ดีใช่ไหมลูก ถ้าฤดูฝนเราก็จะต้องแต่งกายตามที่ว่าเสื้อผ้ามันระบายอะไร มันระบายความชื้นได้ดีใช่ไหมลูก ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มันเก็บความชื้นเวลาเราแบบว่าบางครั้งเราไม่ได้ตากฝนเราแค่โดนไอฝนเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าเราเหมือนไม่แห้งสักที นั่นแหละคือเสื้อผ้ามันเก็บไอชื้นไว้ หรือว่าอีกด้านหนึ่งก็คือด้านอาหาร นี่ก็คือทบทวนเร็วๆเลย ด้านอาหาร คนเรา คนเราต้องกินอาหารอยู่แล้วเพราะว่าอาหารก็คือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ซึ่งเราไม่สามารถกินน้ำและเจริญเติบโตได้อย่างเดียว ซึ่งส่วนใหญ่อาหารที่มีในท้องถิ่นก็จะเป็นพวกพืชพวกสัตว์ ดังนั้นแต่ละท้องถิ่นก็จะหาอาหารที่
สวัสดีครับ
เป็น ใช่ไหมลูก เช่นคนที่อยู่อาศัยริมทะเลก็จะนำสัตว์น้ำพวกปลากุ้งหอยมาปรุงเป็นอาหาร คนที่อยู่อะไรอยู่แถวป่าก็จะนำอะไร แบบว่าผลไม้ป่า
มาเป็นอาหาร
มาทำกินเพราะว่ามันหาง่าย ดังนั้นอาหารแต่ละท้องถิ่นถ้ามันมีอยู่ในท้องถิ่นเยอะๆเราก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้ง่ายกว่าท้องถิ่นอื่นที่มันไม่มีใช่ไหมลูกวัตถุดิบแถวนี้ของเรามันไม่ค่อยมีเราก็จะไม่ค่อยได้นำมาปรุงอาหาร เช่นบนภูเขาเขาจะไม่ค่อยอะไรบางครั้งคนที่เขาอยู่บนภูเขาเขาไม่เคยเจอทะเลเลยนะลูกเพราะอะไรเขาอยู่บนพื้นที่สูงอยู่บนภูเขาเห็นไหมลูกบางครั้งเขาอาจจะไม่เคยกินกุ้งหมึกปูหรือว่าหอยเลยด้วยซ้ำเขาอาจจะรู้จักแค่อาหารที่อยู่ในสัตว์ป่าล่าสัตว์ป่าหรือว่าอะไรพืชที่อยู่ในป่าเป็นอาหารใช่ไหมลูกเขาก็นำมาปรุงเห็นไหมดังนั้น แต่ละท้องถิ่นเขาก็จะหาวิธีการกินง่ายๆลูกหากินง่ายๆก็คือมีในท้องถิ่นเรา มันก็เลยหาง่ายก็นำมาปรุงง่ายๆเห็นไหมลูกนี่ก็คือด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอาหารและด้านแต่งกายนั่นคือสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบตัวเรา เพราะว่าเราต้องกินอาหารเราต้องมีเสื้อผ้าใส่และเราก็ต้องมีที่อยู่อาศัยถูกไหมลูกเรามีแต่ถ้าเราขาดอะไรอันนึงไปมันก็จะอะไรถ้าเราจะไม่มีที่อยู่อาศัยเราไปอยู่ที่ไหนลูก เห็นไหมดังนั้นสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เสื้อผ้าก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมลูกอาหารก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเห็นไหมลูก ให้เด็กพร้อมแล้วเปิดหน้า117เลยอันนี้คุณครูบุ๋มทบทวนให้แป๊บเดียว เปิดหน้า117เลย เด็กๆจะสังเกตว่าหน้า116มันเป็นกิจกรรมเดี่ยว เช่น เด็กๆต้องไปถามสอบถามคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นครูบุ๋มก็เลยข้ามหน้า116พาเด็กๆมาทำหน้า117นะ หน้า116ที่เราข้ามมาเช่นเขาถามว่าบ้านของนักเรียน
ครับ
ลักษณะอย่างไรลูกมันเลยแตกต่างกัน
ครูครับ
ดังนั้น
ครับ หนังสือของหนูอยู่ไหนเหรอครับ
ของข้าวตูอยู่ถ้า อยู่ที่โรงเรียนน่าจะไม่เห็นนะลูก เดี๋ยวครูดูให้ก่อนนะ ถ้าอยู่โรงเรียนเดี๋ยวคุณครูจะ แจ้งนะลูกให้เด็กพร้อมแล้วหน้าเปิดหน้า117ก็คือ117นะลูกในกรอบสีฟ้าในตัวเลข117เขาบอกว่าให้สรุปสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่เอง เขาบอกว่าเขามีคำที่กำหนดมาให้เราและให้เราไปเติมในช่องว่างให้มันสัมพันธ์กัน คำแรกก็คือคำว่าคนเรา คำที่สองสิ่งแวดล้อมมาทางขวามือนะลูกบรรทัดแรกก่อนความเป็นอยู่ มีผล ไม่มีชีวิตบรรทัดที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นเองสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ มีชีวิตสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทีนี้เรามาดูคำที่เขาให้มา สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเรียกว่าจุดๆๆมีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติจุดๆต่อความเป็นอยู่ของจุดๆดังนั้นเราจะใช้คำว่าอะไรเราจะขีดค่าทิ้งเลยนะลูก ดังนั้น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราคุณครูสอนแล้วว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเรียกว่าอะไรลูก เก่งมากเลยก็คือสิ่งแวดล้อมก็คือคำที่สองของบรรทัดแรกใช่ไหมลูก สิ่งแวดล้อมเด็กเขียนลงไปเลย เด็กก็ขีดค่าตรงช่องนั้นให้เรียบร้อยเลย ขีดค่าตรงสิ่งแวดล้อม นี่เราก็ขีดค่าตรงสิ่งแวดล้อมเลยเห็นไหม เราจะได้รู้ว่าเราเอาไปแล้วเราใช้ไปแล้ว สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเด็กๆเรียกมันว่าสิ่งแวดล้อมมีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งมนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติจุดๆต่อก็คืออะไรลูกใช้คำว่าอะไร มีคนเรามีความเป็นอยู่มีผล ไม่มีชีวิตสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติมีชีวิตสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเด็กคิดว่าจะเติมคำว่าอะไรลงไปลูก อ๋อ มี เด็กเก่งด้วยเพื่อนบอกว่ามีผล เก่งมากเลยมันก็จะตอบไปว่า นี่มันก็จะถูกต้องมีสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมมีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติมีผลต่อความเป็นอยู่ของ จุดๆ มีผลต่อ ความเป็นอยู่ของ คนเราเก่งมากเลยเห็นไหม ดังนั้นเราก็จะฆ่าทิ้งได้ คนเรา ไหมเราก็ฆ่าทิ้งของเราเองเลยนะลูกคนเราแล้วก็มีผล มันก็จะเหลือคำที่ให้เราใช้ได้แค่นี้ เห็นไหม เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนเขียนก่อน ในหน้าที่ข้ามไปมันเป็นให้เด็กๆตอบลักษณะบ้านของตนเอง ดังนั้นถ้าเด็กต้องทำเด็กต้องไปสอบถามผู้ปกครองว่าบ้านเรามีลักษณะเป็นแบบไหนเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวหรือว่าเป็นบ้านตึกหรือว่ามีกี่ชั้น เพราะเหตุใดบ้านถึงต้องเป็นลักษณะแบบนี้ทำไมคุณพ่อคุณแม่ต้องสร้างแบบนี้ สิ่งแวดล้อมของบ้านเรามีอะไร
ครูครับหนูเสร็จแล้ว
มันเยอะ ดังนั้นคุณครูบุ๋มก็เลยขอข้ามหน้า116นะลูกที่อยู่ซ้ายมือคุณครูก็เลยขอข้าม แล้วก็จะถามอีกว่าสิ่งแวดล้อมมีประโยชน์ต่อการดำเนินสมาชิกในบ้านอย่างไรบ้าง เช่นมีรั้วบ้านเพื่อป้องกันอะไร คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน มีถนนไว้เพื่อเดินทาง มีต้นไม้ต้นมะม่วง หรือว่าอะไรต้นมะยมไว้กินอะไร ไว้กินผลมันใช่ไหมลูกเห็นไหม ดังนั้นมันเป็นกิจกรรมที่เราต้องสอบถามคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบุ๋มก็เลยให้ข้ามมาก่อน เราก็เลยต้องมาทำหน้า117นี่ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆเขียนก่อน มันเหลือคำที่ใช้อยู่ได้แค่5คำ คำว่าความเป็นอยู่ ไม่มีชีวิต มีชีวิต สิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน เพื่อนเสร็จหรือยัง อ๋อซ้ายมือ แฮกเกอร์เสร็จแล้ว เก่งเสร็จแล้ว โอเค น้องเก่งยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอน้องเก่งแป๊บนึงเนาะ
ครูครับหนูยกมือขึ้นแสดงว่าหนู
อะไรนะครับลูก
คุณครูหนูก็เสร็จคนแรก
หนูบอกว่าถ้าหนู
โอเคเดี๋ยวรอลักกี้ด้วย
ยกมือขึ้นแสดงว่าหนูเสร็จแล้ว
หนูเสร็จอยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวรอน้องเก่งก่อน
เก่ง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
หนูเสร็จไปตั้งนานแล้ว
เก่งเสร็จแล้ว ทีนี้เราไปข้อที่2ต่อ ข้างล่าง เขาบอกว่า สิ่งต่างๆรอบตัวเรา เราจะจำแนกหัวข้อมีอะไรบ้างลูก สิ่งต่างๆรอบตัวเราคุณครูเคยสอนแล้วว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมที่เกิด ตาม ธรรมชาติ และมนุษย์สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมี2อย่างใช่ไหมลูกนี่คือหัวข้อมัน แล้วเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เขาบอกว่ามีทั้งสิ่งจุดๆๆเช่น สัตว์พืชคน อันนี้มันมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตลูก สัตว์พืชคนมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะลูก มีชีวิตเราก็ตอบว่ามีชีวิตใช่ไหมลูก และจุดๆๆเช่นดินแหล่งน้ำมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตลูก ดินกับแหล่งน้ำมีชีวิตหรือไม่ลูก ไม่มีดังนั้นเราก็เติมคำว่าไม่มีชีวิตเขียนลงไปได้เลยลูก ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเขาไม่ต้องให้เราเติมเช่นที่อยู่อาศัยห้องเรียนหรือว่ารถยนต์แค่นั้นเอง ง่ายๆ สัปดาห์ถัดไปของเราก็จะสอบกลางภาคนะลูก หลังจากสอบกลางภาคเราจะได้เรียนเรื่องทิศ เรื่องระยะเรื่องตำแหน่ง เราจะได้เรียนทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก เราจะได้เรียนเรื่องตำแหน่งใกล้ไกลข้างหน้าข้างหลังใช่
ครูครับ กินหมูกับ
เราก็จะ
พี่ตน
ทีนี้เราจะรู้แล้วเราจะเห็นแผนภาพ ถ้าเห็นแผนภาพเราจะตอบว่าโรงพยาบาลอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียนเห็นไหมเราก็จะสามารถรู้ได้ นี่ก็คือสัปดาห์ถัดไปที่เราจะ เรียนต่อ สัปดาห์หน้า เราจะสอบกลางภาคนะลูก คุณครูบุ๋มแจ้งเนื้อหาที่สอบไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการออม เกี่ยวกับสินค้าที่จำเป็นและไม่จำเป็น เด็กๆแยกออกอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องการออมทำไมเราต้องออมเงินประโยชน์ของการออมเงินมีอะไรบ้างออมเงินแล้วมันส่งผลอะไรบ้างถ้าเราไม่ออมเงินมันส่งผลอะไรบ้าง อาชีพที่สุจริตและก็อาชีพที่ไม่สุจริตนะเด็กๆต้องแยกให้ออกนะลูก
อาชีพไม่สุจริตก็จะโดนจับ
ในข้อสอบก็จะมียกตัวอย่างว่าอาชีพไหน มีอาชีพมาให้3อาชีพก็จะถามว่าอาชีพไหนคืออาชีพที่สุจริตแล้วก็จะถามอีกว่าอาชีพไหนคืออาชีพที่ไม่สุจริต แล้วก็เรียก แล้วก็ มีเกี่ยวกับอาชีพบ้างคนคนนี้เขามีอาชีพทำอะไร ผลของการทำงานสุจริตน่ะมีผลยังไงบ้าง มีความสบายใจมีความภาคภูมิใจ มีรายได้ไว้เลี้ยงครอบครัวคนในสังคมยอมรับปัญหาสังคมลดลงเห็นไหมลูก และก็การใช้จ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม การใช้จ่ายเหมาะสมเป็นยังไงก็คือซื้อในสิ่งของที่มันจำเป็นใช่ไหมลูกซื้อในสิ่งของที่มันจำเป็นที่เราคิดว่าจะใช้ประโยชน์มัน ถ้าไหนที่ยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเราก็ยังไม่ต้องซื้อ แล้วข้อ ของเรามันจะมีข้ออะไร ข้อเขียน10ข้อแต่มันไม่ใช่ข้อเขียนนะลูกคุณครูจะให้เด็กบอกว่าอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิดนะ เช่นในวงกลมครูจะให้วงกลมมา
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าผิดเราก็กากบาท ถ้าผิดเรากากบาทถ้าถูกเราก็ทำเครื่องหมายถูกใส่วงกลมข้างหน้าแค่นั้นเอง อย่างเช่นถ้าเรายืมเงินซื้อถ้าสมมุตินะข้อสอบมันก็จะมีวงกลมให้เราก็จะมาถามว่ายืมเงินเพื่อนไปซื้อของเล่นเด็กๆต้องใส่เครื่องหมายถูกหรือว่ากากบาท กากบาทเพราะว่าเป็นอะไรใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสมแค่นั้นเองมี10ข้อให้เด็กกาแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกต้องก็จะได้เลย
ขอเงินแม่หรือเอาเงินตัวเองไปซื้อก็ได้นี่
นี่คือข้อเขียนวิชาสังคมนะลูกส่วนข้อเขียนวิชาประวัติศาสตร์ ยากมากเลยเดี๋ยวจะมาบอกในคาบประวัติศาสตร์ จะให้เด็กแยกออกว่า เดี๋ยวจะบอกในคาบประวัติศาสตร์เดี๋ยวเอาคาบสังคมก่อนนะลูกเยอะมากเลย เขาก็จะถามว่าสินค้าหมายถึงอะไรเด็กๆต้องไปดูความหมายของสินค้านะลูกบริการหมายถึงอะไร นี่ก็คือมีในข้อสอบ ส่วนข้อเขียนคุณครูคิดว่าเด็กๆต้องกากบาทใส่เครื่องหมายถูกตรงแน่
บริการก็หมายถึงการบริการนวด บริการนวดอะไรต่าง
บริการก็คือสิ่งที่มันจับต้องได้ โอ้จับต้องไม่ได้แต่สินค้าคือจับต้องได้ ทีนี้เราเสร็จแล้วเรามาดูข้างล่างนะลูกยังไม่ข้างนี้ข้างล่างเขาบอกว่าส่งผลต่อ จุดๆของคนเราเช่นด้านที่อยู่อาศัยด้านการแต่งกายด้านอาหาร
คว
มันเหลืออันเดียวที่เรายังไม่ใช้ก็คือ คำว่าความเป็นอยู่ ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนเราเช่นด้านที่อยู่อาศัยด้านการแต่งกายด้านอาหารเด็กๆจะสังเกตว่ามันเหมือนปัจจัยสี่เราที่เราต้องมีก็คือสิ่งแวดล้อมพวกนี้
ความเป็น
ครูครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูก
มีคนแอบให้แม่ป้อนข้าว
เสร็จแล้ว ครูบุ๋ม
โอเคลูก number one เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
เสร็จแล้วครับ
แต่ว่า
คนเก่ง เรียนเก่งแล้วยังอะไร
number one มาก่อน
ยังมีน้ำใจ
พืชดิวไปเลย
เป็นเด็กเก่งเด็กดีก็ต้องมีน้ำใจเห็นไหมลูกครบคุณสมบัติเลย
แต่ว่าหนูมีน้ำใจกับน้องมากหนู
ครับ
มีเงิน1,000หนูก็แบ่งให้น้อง1,000
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวครูบุ๋มจะ ให้ครูหลินแจ้งเข้าตูนะว่าแบบฝึกหัดอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า
ดูให้หนูด้วยนะครับ ถ้าเจอก็แจ้งมาคุยกันในไลน์อะว่าเจอในห้องเรียน
ครับ
เสร็จแล้วครับ
ถ้าไม่เจอก็ บอกในไลน์ว่า ไม่เจอหนังสือของศัตรูอย่างนี้นะครับ
ล้าง น้ำอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็
จ้า
หยิบอะไรให้หนู
อ่า
น้องก็สั่งให้หนูหยิบอะไรหนูเล่นหยิบน้ำหยิบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็หยิบรีโมททีวี ก็เหนื่อยเลย
ถ้าเสร็จแล้วเราไปดูข้อสอบของเรา แค่ 5ข้อเอง
สวัสดีคุณ
แต่อยากดูว่าเด็กๆจะสามารถตอบได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆยกมือ เพราะว่า จะได้รู้ว่าตอนสอบกลางภาคอาทิตย์หน้าเด็กจะทำได้หรือเปล่า เขาบอกว่าให้วงกลมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อใดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น1 2 3ใครคิดว่าหมายเลข1ยกมือขึ้น ใครคิดว่าก้อนหินมนุษย์สร้างขึ้นมา ใครคิดว่าหมายเลข2มีปลาดาวมีหอย ใครคิดว่าหมายเลข3โอ้ my god เก่งมากเลยห้องนี้ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นไม้ดินอะไรเงี้ยเขาเอาอะไรไปประกอบไว้ในอะไรในขวดแก้วเอาไว้โชว์เห็นไหมลูกเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เขาจะเอาไปจัดสวนเขาเรียกว่าสวนในขวดแก้วนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะเห็นไหมดังนั้นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นข้อ1ก็เลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือตอบหมายเลข3ทีนี้เรามาดูข้อ 2ข้อ2ของเรา
ครูคะ
ข้อใดคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้เดินทางในเมืองได้สะดวก สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการเดินทางนะลูก1เรือพาย2รถไฟฟ้า3เกวียนใครคิดว่า1ตอบเลขใครคิดว่าหมายเลข1ถูกต้องเรือพาย โอเคเก่งมากเลยข้อนี้ไม่มีใครยกใครคิดว่า2รถไฟฟ้ายกมือขึ้น เก่งมากเลยลูก3เกวียนไหนมีใครตอบเกวียนหรือเปล่ายกมือขึ้น โอ้เก่งมากเลยข้อนี้ตอบ2ถูกต้องลูกรถไฟฟ้า เพราะโจทย์เขาถามว่าช่วยในการเดินทางในเมือง ในเมืองเราจะใช้เรือพายไหมลูกไม่ในเมืองเราจะมีเกวียนไหมลูกไม่มีดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือรถไฟฟ้า นะ
คือถ้าเกิดเอา เรือนะคะก็ไม่ได้ไปไหนก็ได้แบบนี้
ต่อไปข้อที่3ท้องถิ่นที่ภูผาอาศัยอยู่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม บ้านเรือนส่วนใหญ่ในท้องถิ่นนี้น่าจะมีลักษณะแบบใดนะถ้าที่บ้านภูผาเขาอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มเด็กๆคิดว่าเขาควรสร้างบ้านแบบไหน กอไก่เห็นไหมลูกบ้านที่มีอะไรเนี่ย มีน้ำด้วยใช่ไหม บ้านที่มีน้ำเป็นบ้านกระท่อมโอ้บ้านเรือนแพ
บ้านเรือนแพ
ใช่บ้านที่ทำอยู่บนแพลูกเขาเรียกบ้านเรือนแพเห็นไหมลูกสองบ้านเห็นไหมลูกมี ยกสูงมีบันไดมีหน้าต่างด้วยสามบ้านเป็นตึกสองชั้นเด็กๆคิดว่า ควรสร้างบ้านแบบไหนให้ภูผา
บ้านแบบที่สอง
ควรสร้างแบบ ใครคิดว่าบ้านหมายเลขหนึ่งยกมือขึ้น โอเคเก่งมากใครคิดว่าหมายเลขสองยกมือขึ้น
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง
โอเคข้อนี้ถูกต้องที่สุดเลยก็คือหมายเลขสองไม่ต้องดูหมายเลขสามเลย เขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่ราบลุ่ม
เพราะว่า
ไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือว่าไม่ได้อยู่ใน
พื้นที่ที่หนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดพายุอะไรบ้านจะพังเอา
น้ำดังนั้น เป็นที่ราบลุ่มก็เผื่อน้ำเยอะเห็นไหมลูกเขาก็เลยต้องสร้างอะไรให้มันยกสูงเห็นไหมลูก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลขสองถ้าเราสร้างแบบหมายเลขสามที่เป็นตึกไม่มีอะไรลูกถ้าสมมติมันเป็นที่ราบลุ่มก็คืออะไร มันเป็นที่ราบลุ่มก็คือเป็นที่ดินที่ชุ่มชื้นฝนตกสามารถน้ำขังน้ำท่วมได้ดังนั้นถ้าเราสร้างแบบหมายเลขสามปุ๊บ บ้านเราบ้านของภูผาก็จะโดนน้ำท่วมเห็นไหมลูกต่อมาข้อที่สี่ วันนี้อากาศร้อนจัด วายุควรเลือกเสื้อผ้าแบบใด กอไก่เสื้อกันหนาว ขอไข่เสื้อกันฝน คอควายเสื้อกล้ามไหนใครคิดว่าหมายเลขหนึ่งถูกต้องที่สุดยกมือขึ้น โอเค
หนูว่าเลขสามนะคะ
ใครคิดว่าหมายเลขสองยกมือขึ้น ใส่เสื้อกันฝนหน้าร้อน <laughs> ใครคิดว่าหมายเลขสามใส่เสื้อกล้ามหน้าร้อนโอเคเก่งที่สุด ต้องใส่เสื้อกล้ามนะลูกในหน้าร้อน
แต่ว่าหนูไม่มีวันใส่เสื้อกล้ามอีกต่อไปเพราะว่าเสื้อกล้ามทนไม่ไหวกับซิกแพคหนู
ถ้าเราใส่เสื้อกันฝนหน้าร้อนมันก็เหมือนเราใส่เสื้อแขนยาวเลยเพราะอะไรอากาศมันไม่เข้าใช่ไหมลูกเพราะมันเป็นพลาสติกใช่ไหมแล้วเราใส่เสื้อพลาสติกกันฝนแล้วเวลาฝนไม่ตกโว้เหงื่อออกเยอะเลยเห็นไหม
ครูครับแต่ว่าหนูซิกแพคนะหนูมีซิกแพค
ต่อไปข้อที่ห้านะลูก ดูข้อที่5ข้อสุดท้ายของเราแล้ว ใครปฏิบัติตนก่อนออกจากบ้านอย่างเหมาะสม เมื่อเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆสีดำ หนึ่งใส่เสื้อกันหนาวเก่งใส่เสื้อกันหนาว สองก้องใส่เสื้อกล้าม สามกล้าเตรียมร่มไหนใครคิดว่าเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม หมายเลขหนึ่งถูกต้องที่สุดใส่เสื้อกันหนาวเลย ใครคิดว่าหมายเลขสองท้องฟ้ามืดครึ้มควรไปใส่เสื้อกล้ามเลย ใครคิดว่าหมายเลขสามท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วต้องไปเอาร่มแล้ว โอเคเก่งมากเห็นไหมลูก หมายเลขห้าจึงตอบสาม
ข้อสามข้อสามข้อสาม
ดังนั้นการที่เราจะทำข้อสอบได้ เราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนดังนั้นการที่เราจะเข้าใจโจทย์เราต้องมีสมาธิในการฟัง มีสติแล้วก็วิเคราะห์ เห็นไหมลูกดังนั้นมันจะมีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด สำหรับวันนี้ วิชาเรียนวิชาสังคมศึกษาของเราก็จบเพียงเท่านี้นะลูกอย่าลืมไปอ่านหนังสือสอบนะ ที่คุณครูบอกแจ้งไปสำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อนนะลูกแล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย